อรุณสวัสดิ์ชาวขี้สาวและคนที่เผลอคลิกเข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับแต่ตอนนี้อยู่กับเกม Gran Saga เซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะก็เสียงผมจะอู้อี้มากกว่าเดิมเยอะเลยนะเนื่องจากไม่สบายแม่งไม่สบายถูกเวลามาก Global เปิดพอดีเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่า SR ใบไหนที่มันน่าใช้บ้างนะครับน่าปั้นบ้างเพราะว่าเราก็พูดถึง SSR ไปแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงแค่6ตัวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวรอหายดีก่อนหายป่วยก่อนแล้วเดี๋ยวจะลง part 2ให้แล้วก็หลายๆใบนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ในช่วง end game จริงๆนะครับอาจจะมาใช้แค่ตอนที่เรายังไม่มี SSR ใช้นะครับแต่พอมี SSR แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรอาจจะมีได้ใช้บางคอนเทนต์บ้างนะครับโอเคมาดูใบแรกครับของลาสกันนะครับก็คือพรีเทียสำหรับใบนี้นะครับพอกดใช้ skill แล้วก็จะทำ damage ไปซึ่ง damage ตรงนั้นนะครับ 20% เนาะจะกลายมาเป็นการ heal เลือดนะฮะคือใบนี้มันจะเป็นใบที่ทำให้ลัสเนี่ยสามารถช่วยยืนได้นานขึ้นนะครับเวลาลง arena อะไรอย่างเงี้ยเนาะจะทำให้รัสเนี่ยเด้งเลือดมาแบบน่าเกลียดใช้ว่าน่าเกลียดเด้งมาเต็มหลอดได้เลยแล้วก็ช่วง end game มันจะมีดันบอสดันหนึ่งนะที่เราจะต้องใช้ใบเนี้ยเพื่อผ่านนะครับคือปั้นมาตั้งแต่ต้นเกมยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้ว ใบต่อไปโฟล่านะครับเมื่อกดใช้ skill ปุ๊บก็จะทำ damage ไปแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวลัส 25% นะครับจะเป็นใบที่ทำให้ลัสอึดขึ้นได้แล้วก็มีป้องกันสถานะเลือดไหลด้วยใบต่อไปฟามิงโกะนะครับทำ damage เป้าหมายเดี่ยวซึ่งถ้าเป้าหมายเป็นธาตุลม damage จะแรงขึ้นอีก 15% แล้วก็เพิ่มเกรด LP หรือว่าเกรดธาตุไม้ตายอีก 15% นะครับ เป็นใบที่ทำ damage ได้ดีมากๆในส่วนของธาตุไฟ ของเซริอาร์นะครับแนะนำทั้งหมด4ใบเลยนะฮะแต่ว่าใช้ end game จริงๆก็น่าจะมีอยู่ที่2ใบนะครับมาดูที่ใบแรกฮะ ก็คือเพชี่ อันนี้มากดใช้แล้วนะครับจะให้โล่ทั้งปาร์ตี้เลยนะครับซึ่งโล่ที่ให้มาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ Max HP ของแต่ละตัวถ้าเกิดว่าให้วินอย่างเงี้ยก็จะได้เลือดเยอะหน่อยแล้วก็มี passive การ stun ด้วยนะครับ 60% ถ้าขาด3ก็ 100% ใบต่อไป เจลนี่นะครับอันนี้เป็นใบทำ damage นะครับผมซึ่งใบนี้สำคัญมากๆนะครับในการผ่านด่าน5นะครับเพราะว่าณตอนนี้ของ Global อะครับมันมีธาตุน้ำแค่ตัวเดียวคือเซริอาร์ตนะฮะไคโตะยังไม่มามันก็เลยผ่านบท5ได้ยากมากๆนะครับซึ่งใบนี้จะเป็นใบสำคัญเลยที่ทำให้เซริอาร์ตมี damage ใบต่อไปนะครับเอควิล่าเป็นใบสำคัญอีกใบหนึ่งนะที่ทำให้เซริอาร์ตมี damage นะครับก็คือทำ damage เป้าหมายเป็นวงกว้างนะครับ 180% แล้วก็ถ้าเป้าหมายเป็นธาตุไฟจะแรงขึ้นอีก 15% นะครับ แล้วก็มี passive เนี่ยทำให้ตัวเซริอาร์ตนะครับทำ damage ได้แรงขึ้นอีก 10% แต่ว่าใบนี้กับใบนี้เนี่ยในช่วง end game ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับและยิ่งไคโตะมาแล้วเนี่ยก็คือเซริอาร์ตจะไปอยู่ทางด้านของการ heal เลยนะฮะไม่ค่อยได้มาส่วนของ damage และใบต่อไปเบล่านะครับอันนี้เป็นใบ heal ที่ดีมากๆนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ใบนี้ดีมากๆนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่มีใบ limited อย่าง All Fate ก็คือใบนี้ นะครับอันนี้พูดถึงเซิร์ฟอื่นๆด้วยนะฮะถ้าใครที่ไม่มีใบนี้เนี่ยแล้วต้องการใบ heal แรงๆนะครับเบล่าเป็นใบที่ตอบโจทย์มากนะครับเพราะว่า มี passive เดียวกับออฟเฟสเลยนะครับก็คือ heal แรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ heal เป็นวงกว้างเป็นพื้นที่ด้วยดีมากๆนะครับ ของวินนะครับใบแรกเลยก็คือเป่าตานี่เป่ามันอ่านว่าอะไรเนี่ยปารุทานิ
すべての源、大切に扱って。
นั่นแหละ skill เนี่ยจะเป็นวงกว้างนะครับแล้วก็หลังจากใช้จะเพิ่มพลังป้องกันให้วิน 20% นะครับแล้วก็มี passive ลด damage เมื่อบล็อกได้ 7.5% นะฮะทำให้วินเนี่ยลด damage ได้ดีขึ้นใบต่อไปนารี่นะครับอันนี้ตัว damage ก็นับว่าโอเคเลยแต่ที่สำคัญก็คือเอฟเฟกต์การ slow นะครับใบนี้ถ้าเกิดปั้นมาได้ใช้ยาวๆแน่นอนใบต่อไปนะครับเซนาอิส เซนาอิสึเซนาอิสึก็ได้ไปตรงตัวอันนี้ตัว skill ก็ถือว่าแรงมากๆนะครับ 260% แล้วก็เมื่อใช้สำเร็จนะฮะจะเพิ่มโอกาสบล็อกให้กับวินนะครับอันนี้เป็นใบที่ดีมากในการลง arena นะครับจะทำให้โอกาสบล็อกเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองแล้วก็มี passive ด้วยนะครับอันนี้เมื่อต่อสู้กับผู้เล่นนะฮะจะทำการยั่วยุ3วินาทีนะครับ ต่อไปของ QE นะครับใบแรกก็จะเป็น RK Nut เหรอ
審判の炎は全てを燃やすの。
RK Nato นั่นแหละ skill นี้เป็น
大事。
skill วงกว้างนะครับแล้วก็เมื่อใช้เซนเนี่ย QE จะได้พลังเวทเพิ่มขึ้น 15% นะฮะแล้วก็มี passive ช่วยฟื้น mana ได้เร็วขึ้น 20% นะฮะก็ประหยัดยาไปได้ประมาณหนึ่งเลยมาต่อไปเอลี่นะครับอันนี้จะเป็น skill ตั้งป้อมเนาะแล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป้าหมายเป็นบอสจะ damage แรงอีก 15% นะครับแล้วก็มี passive การล็อกขาซึ่งการล็อกขาเนี่ยจะมีตัวนึงก็คือจุนนะครับแต่ว่าของ global ยังไม่มาเนาะใบนี้ก็จะสามารถช่วยการล็อกขาได้นั่นเองใบต่อไปนะครับเมลินซึ่ง skill นี้เป็น skill วงกว้างนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ slow ให้กับเป้าหมายด้วยนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องเปอร์เซ็นต์ damage นั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่าขัดมาที่ขัด4เนี่ย skill damage จะอยู่ที่340% เลยนะครับก็นับว่าแรงมาก ของคาร์ดหรือว่าคารุโตะนะครับจะเป็นใบนี้นะฮะเซเทล่านะครับจะทำ damage เป้าหมายเดี่ยวนะครับแล้วก็เมื่อตัวคาร์ดเนี่ยตีติด critical นะครับ skill นี้จะลบ cooldown ลง 1 วินาทีนะฮะเพราะฉะนั้นจะทำให้ skill เร็วมากๆนะครับถ้าเกิดว่าติด cri บ่อยๆแล้วก็มีการสถานะแข็งด้วยอีกใบหนึ่งนะครับคือมิกะนะครับเป็นใบที่ตีบอสได้ดีมากๆนะครับทำ damage เป้าหมายเดียวนะครับ 260% นับว่าแรงแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป้าหมายเป็นบอสนะครับจะทำ damage critical ได้แรงขึ้นอีก 30% รวมถึง passive ให้กับตัวเองด้วยนะครับก็คือ damage จาก damage ต่อบอสเนี่ยแรงขึ้นอีก 15%ปิดท้ายด้วยนามาริเอะนะครับใบแรกก็จะเป็นใบนี้นะฮะฟิลโมทำ damage เป็นวงกว้าง 130% นะครับถ้าเกิดเป้าหมายเป็นธาตุดินจะแรงขึ้นอีก 15% แล้วก็ถ้าเกิดเป้าหมายเป็น monster ธรรมดานะครับอย่างแบบตาม map หรือว่าที่มันไม่มีหลอดเลือดขึ้นอะไรเงี้ยจะทำให้ตัวเองทำ damage ได้แรงขึ้นอีก 12.5% ไปต่อไปลูน่านะครับอันนี้เป็น skill ทำ damage ต่อเนื่องเนาะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับเรื่อง damage นะฮะแต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของการโจมตีปกตินะฮะจะแรงขึ้นอีก 10%และใบสุดท้ายนะครับก็คือ บูเลจิล่ากดใช้ skill จะทำ damage 220%นะครับเป็นเป้าหมายเดี่ยว แล้วก็เมื่อใช้ 2 ครั้งนะครับจะเปลี่ยนเป็นอีก skill หนึ่งก็คือ damage จะแรงขึ้นจาก 220%เป็น 290 แต่ที่สำคัญก็คือ passive กันไฟช็อตนะครับอันนี้ได้ใช้แบบ end game ของจริงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีด่านที่เราต้องไปฟาร์มประจำโดยรวมนะครับหลายๆใบเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ในช่วง end game ก็จริงนะฮะแต่ว่าปั้นมาก็คุ้มอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีSoul Mastery นะครับอันนี้ก็คือเวลาเราอัพใบ SR นะครับมันจะมีเนี่ยแต้มตรงนี้นะฮะซึ่งยิ่งเก็บแต้มเยอะนะครับเราก็จะยิ่งได้ status ของทั้ง ID เนี่ยมากขึ้นก็ปั้นมาไม่เสียเปล่าอยู่แล้วนะฮะสุดท้ายก็ต้องมานั่งปั้นให้ครบอยู่ดีแต่อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดใครที่ทรัพยากรน้อยก็ปั้นตามที่บอกไปก่อนก็ได้นะครับว่าใบไหนที่มันน่าปั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะก็น่าจะต้องเป็นตอนผมหายป่วยเลยอาจจะหลังวันที่ 11 นะครับคิดว่าประมาณนั้นนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้โอเอสมินาไซ ฝันดีทุกคนครับ